ปกติผมก็ยอมเขาอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมนี้
พูดอะไรอ่ะ
ไม่น่ายอมครับ
จริงๆ Friend with Benefit มันก็สามารถไปเป็น long relationship ได้ แต่มันจะมีข้อดีกัน ตรงที่เราสามารถที่จะดูใจใครก่อนก็ได้
แล้วถ้าความสัมพันธ์เนี้ยคนที่รู้สึกมากกว่าเขาก็ต้องแพ้ดิ
ก็มาเจอกับพวกผมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์
ก่อนมาเจอกับพวกผมนะครับผม กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe madan dot fun ด้วยนะครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณคิงและคุณเอื้อเข้าสู่ madan dot fun ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อคิงคุณากรสุทธิกุลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอื้อนนทพิวัฒน์นะครับ เอื้ออนนท์นนทพิวัฒน์ครับ
วันนี้นะคะ คุณคิงกับคุณเอื้อนะคะ เป็นตัวแทนนะคะของบริษัท Mandeework
ครับ
เอื้อมาจากแผนกอะไรคะ
อ่าแผนก graphic designer ครับ
คุณคิงล่ะคะ
ผมมาจากโปรแกรมเมอร์ครับ
โอ้โห จริงๆ คุณอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมคะ
เอ่อคนละแผนกครับ
อ่า
จะว่าเป็นทีมเดียวกันก็ได้ครับ
คนละแผนกครับ ไอ ที กับกราฟิก
แต่เรานั่งทำงานห้องเดียวกันนะครับ
มันมีที่น้อยไง
เออแล้วแล้วเขาทำงานร่วมกันไหมคะ
ก็แล้วแต่โปรเจกต์ครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำร่วมกัน
อ๋อ ก็เป็นทีมเดียวกันคนละแผนกแล้วกันเนาะ
ครับ
รู้สึกลำบากใจไหมคะที่คนเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ยต้องมาเถียงกัน
ก็ไม่นะครับน่า
เฉยๆครับ
น่าสนุกดีเนาะ
เฉย
โอเคค่ะ มีอะไรจะบัฟคู่ต่อสู้ไว้ก่อนไหมคะ
ๆ ก็จริงๆแล้วมันเป็นการแบบใช้เหตุผลที่อยู่ในหลักความเป็นจริงแบบไม่ใช่การแถไม่ใช่การแบบหาข้อมูลมั่วๆมาพูด เดี๋ยวรอดูครับ
คุณคิงคะ คุณว่ายังไงยอมเขาไหม
ปกติผมก็ยอมเขาอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นเกมนี้
พูดอะไรอ่ะ
ไม่น่ายอมครับเพราะว่าเผื่อถ้าผมชนะเผื่อจะได้รางวัลบ้าง
ขอจากพี่เขาดิ
ขอจากคุณไม่ได้เหรอ
เป็นใครมาขอ
ก็เข้าใจแหละว่าคนเยอะเพราะว่าในออฟฟิศเขาบอกว่าไม่ให้
เริ่มเกมได้ยังครับ
โอเคค่ะ
เริ่มเลยครับพี่
โอเคค่ะ
เพราะว่าเขาอดใจไม่ไหวแล้วที่จะให้รางวัลผม
เขาพูดเยอะเดี๋ยวเขาจะลืมคำถาม
ได้เลยค่ะเดี๋ยว
ครับผม
ขอบคุณครับ
keyword ที่เราจะต้องดีเบตกันในวันนี้ค่ะ ที่ Friend with Benefit หรือ
ครับ
Romantic Relationship
อืม
มีใครอยากได้หัวข้อไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ของผมขอเป็น romantic relationship แล้วกันครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมรักใครผมรักจริง
ก็แสดงว่าผมก็จะได้เป็น Friends with Benefit ใช่ไหมครับ
จริงๆ ถ้าเลือกได้อยากเลือก Friend with Benefit อยู่แล้วป่ะคะ
ก็ ก็โอเคครับผม ได้ครับ
ทำไมตอบไม่มั่นใจเลยครับผมคุณอานนท์
ยุง
หรือว่า
ตอบเอ่อพี่จะถามคำถามอะไรผมนะครับ
ตอนนี้ค่ะกติกาค่ะ กติกาก็คือ ทั้งสองคนนะคะจะเป็นตัวแทนจากแต่ละหัวข้อ
ครับ
คุณคิงนะคะจะเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์แบบ romantic relationship ดีกว่า friend with benefit แต่ตัวของคุณเอื้อค่ะ จะอยู่ในฝั่ง friend with benefit ดีกว่า romantic relationship อ่า
ครับผม
ทั้งสองคนนะคะจะมีเวลาที่ให้พูดเรื่องแบบว่าข้อดีของแต่ละความสัมพันธ์ แล้วก็ค้านกันสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อสรุปของใครที่ดูเหมือนกับว่าจะชนะมากกว่า ดูมีเหตุผลมากกว่า ทีมงานก็จะเป็นคนตัดสินให้ใครชนะค่ะ โอเค
ได้ครับผม
ขอเริ่มที่ Friend with Benefit เลยค่ะ คุณเอื้อคะ คุณบอกข้อดีของ Friend with Benefit มาเลยค่ะ มันดีกว่า Romantic Relationship ยังไง
ก็ เอฟ ดับเบิลยู บี ก็สำสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับในความสัมพันธ์ว่าเราจะไปต่อกับคนนี้ได้ไหมหรือว่าเราสามารถไว้ใจคนนี้ได้ไหมเราต้องถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการเขาอ่ะเราอาจจะชอบเขาแหละแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องการจากเขาอ่ะคือต้องการเขาในเวลาเหงาหรือว่าต้องหาเพื่อนที่จะจะไปกินข้าวหรือว่าความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดแบบเราไม่อยากเอาใจลงไปเล่นกันกับเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ความสัมพันธ์นี้ได้ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเผื่อเราไม่โอเคเราก็สามารถที่จะตัดไปได้เลยหรือเผลอๆอาจจะกลับมาเจอกันใหม่ก็ได้แต่ความสัมพันธ์แบบยาวนานถ้าเผื่อเป็นแฟนกันแล้วแล้วถ้าไปกันไม่รอดมันก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้กันอีกหรือไม่ก็น้อย
คุณคิดว่าไง
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมเรารู้สึกว่าเราควรโฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่าเพราะว่าคือถ้าปัจจุบันเราดีอยู่แล้วเราจะไปคิดถึงอนาคตทำไมว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องเลิกหรือว่าคุณจะแค่ว่าต้องเป็น friend with benefit แต่ผมมองว่าปัจจุบันถ้าคุณมีความสุขผมมองว่าความรักมันก็จะยืดยาวเองครับผม
จริงๆ Friend with Benefit มันก็สามารถไปเป็น long relationship ได้แต่มันจะมีข้อดีกันตรงที่เราสามารถที่จะดูใจใครก่อนก็ได้ไม่ชอบตรงไหนหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันผ่านระยะเวลาไปนานแล้วมันสามารถที่จะปรับเข้าหากันได้จริงๆอาจจะนานมากกว่า long relationship อีก
ถ้าพูดเลยก็คือมัน toxic relationship เพราะคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าอีกคนนึงรู้สึกหรือไม่รู้สึกกับคุณ คุณอาจจะรู้สึกมากรู้สึกน้อยแต่เขาอาจจะไม่รู้สึกเลยก็ได้ ผมเลยมองว่า relationship นี้มันไม่สามารถ คือถ้าคนคนเราเป็น friend with benefit กันแล้วรู้สึกดีต่อกัน มันก็ควรที่จะ move on เป็น romantic relationship ได้แล้วไม่ใช่ที่จะแบบเว้ยฉันสบายใจแบบ
อ้าว
friend with benefit นะ แต่สุดท้ายแล้วคือเหมือนกับอารมณ์คนคบแล้วคนคุยแต่ไม่คบสุดท้ายก็ไม่คบหรอก
จริงๆแล้วมันสำสำคัญที่เราจะต้องคบด้วยฮะเพราะว่าบางแบบบางทีการที่เรามีความรู้สึกดีๆต่อกันเราหวังดีต่อกัน เราก็เราก็ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ถ้าเผื่อมันเป็นแบบนั้น ผมก็รู้สึกว่าต่อให้เป็นสถานะไหนมันก็ไม่สำคัญ เพราะว่าผมเอาความรู้สึกไม่ได้เอาความสัมพันธ์มาเป็นที่ตั้ง
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นครับแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดอย่างนั้นแบบเราอาจจะคิดแบบที่คุณเอื้อพูดถูกแต่คุณไม่รู้หรอกว่าอีกคนที่เขาที่คุยกับคุณอ่ะเขาจะรู้สึกแบบคุณหรือเปล่าถ้าเขารู้สึกก็โอเคแต่ผมเชื่อว่าไม่คุณก็เขาต้องเป็นคนที่รู้สึกมากกว่ากัน
ก็แล้วยังไงอะครับ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า win-win กันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว ก็นอกจากแบบว่าคุณจะใจไม่แข็งพอที่จะมารู้สึกเอง
อืม ก็เลยเป็น toxic relationship ไง
ก็ ถ้าตามนั้นมันไม่ใช่ tox แบบจริงๆมันไม่ใช่ toxic นะ
แล้วมันคืออะไร
เพราะว่ามันตกลงกันทั้งสองฝ่ายตั้งแต่แรก คือถ้าเกิดคุณไม่โอเคกับการที่จะเป็น เอฟ ดับเบิลยู บี กันกับผม คุณก็ปฏิเสธไปสิ
ใช่
ถูกไหมล่ะ ผมไม่ได้แบบผมไม่ได้มาบังคับว่า
ผมก็เลยบอกผม
เอ้ย คุณต้องมาเป็น Friend with Benefit กันกับผมนะ
อืม
เพราะว่าคำว่า Friend with Benefit มัน มีป้ายอยู่บนหัว
อืม
ในการก่อนที่จะเริ่มอยู่แล้วว่า
get
โอเค เราจะเริ่มความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ถ้าเผื่อเราไม่อยากเริ่มความสัมพันธ์แบบ
อืม
เอฟ ดับเบิลยู บี เราก็บอกเลยว่าเราขอคุยก่อนคบได้ไหม
อ่ะก็
ซึ่ง
อย่างนั้นก็ได้
ซึ่งจริงๆ ถ้าจะบอกว่า toxic ก็ไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นเหมือนหนังสือสัญญา แล้วก็เขียนข้อทุกๆอย่างไว้อยู่แล้วว่า การที่จะคบกับเรา มันได้แค่นี้ คุณต้องอยู่เป็น คุณต้องให้ความต้องการนี้ ฉันก็จะให้ความต้องการนี้กันกันกับคุณ ถ้าเผื่อคุณไม่โอเค คุณก็ฉีกสัญญานั้นนั้นทิ้ง แล้วไม่ต้องมาเริ่มกันกับเรา เพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกๆความสัมพันธ์ มันไม่มีใครที่จะสามารถจะบังคับใครได้ มันต้องแบบ
อืม
มันต้องคุยกันก่อนจริงๆ
แล้วถ้าความสัมพันธ์เนี้ยคนที่รู้สึกมากกว่า เขาต้องแพ้ดิ
เขาแพ้เพราะว่าเขาไม่ทำตามข้อตกลงไง เพราะว่ามันก็บอกอยู่แล้ว ว่า เอฟ ดับเบิลยู บี
เอาเป็นว่าใครจะรู้สึกมากกว่าใครจะทำตามข้อตกลงได้หรือไม่ได้ใครจะแพ้ คนชนะจะเป็นใคร ยังไงก็ฝากติดตามได้ที่
อย่าเล่นกับอนลครับ
ครับผมดูสดได้ที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็สามารถ rerun ได้ที่ Mandee Channel นะครับผมแล้วก็สามารถ
ดี Channel
uncut ได้ที่ไหนครับคุณเจมส์
ไอฉีอี้ครับ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า พร้อมกับมันดี Channel ด้วย แล้วก็ทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็คือเวลา
สี่ทุ่มสี่สิบครับ
ครับผม
และนี่คืออย่าเล่นกับอนลค่ะ
เอ้ยแต่เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าความคิดเมื่อกี้นี้เป็นแค่บทบาทสมมุติของคิงแล้วก็เอื้อนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ใครที่สามารถเอาไปวิเคราะห์อะไรได้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของคนดูเลย
ใช่ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถช่วยกันแชร์ก็พูดคุยกันใน Twitter ได้นะครับผมว่า
ครับ
ระหว่าง Romantic Relationship หรือว่า Best เอฟดับเบิลยู
เอฟ ดับเบิลยูบี
พี B
<laughs>
Friend with Friend with Benefit นะครับผมก็
อ่าครับผม
นั่นแหละครับผมว่าใครอยู่ relationship ไหนกันบ้างครับผม
เอฟ ดับเบิลยู พี
บี พี
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นันดอทฟันด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe madan dot fun ด้วยนะครับ
That's the motto, so we keep moving along. Ooh, driving down.